ครับ นี่ครับลักษณะบ่อที่เอากบมาเก็บกักไว้ครับ ครับ จั่งซี้นะครับ ครับ ที่นำเสนอนี่ก็คือระบบน้ำน้อยครับ คือประหยัดน้ำ แล้วก็การรักษาความสะอาดนะครับ การรักษาความสะอาดก็ง่ายนะครับ เปลี่ยน 2 มื้อเปลี่ยนเทื่อครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเทื่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้นข่านะครับ ปลูกข่า ปลูกพืชพอให้เขาได้อยู่ ให้เขาได้อารมณ์ดีนะครับ ครับ สิพาไปเบิ่งลักษณะที่เพิ่นได้หลบซ่อนตัวนะครับ ครับ เพิ่นก็อยู่ในธรรมชาติจั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ แล้วก็ แล้วผมสิเปิดให้เบิ่งครับ แล้วก็อยู่จั่งซี้แหน่ จั่งซี้ครับ ในนี้มีแต่กบครับ ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ กบทั้งนั้นครับ แล้วก็ คืออันจั่งซี้ครับ แค่กะหลบซ่อนตัวอยู่ในอันจั่งซี้แหละครับ แล้วก็เนี่ย ครับ การเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนง่ายๆครับ เพียงเททิ้ง แล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่ไว้นะครับ ต้นข่าต้นข้าว สิ่งใดที่เรามีไว้ปลูกอะ ปลูกไป แล้วก็พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณ 2 คูณ 2 2 คูณ 2 2 คูณ 3 นี่แหละครับ นะครับ สถานที่มีจำกัดครับ ก็เลยเลี้ยงแบบนี้นะครับ แบบน้ำน้อยนะครับ ครับ แบบนี้เขาเอิ้นแบบน้ำน้อย โอ้โห เก่ง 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 ครับ ครับ ช่วงนี้ก็กบบางตัวก็วางไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ความนั่น ความอ้วน ความหยังก็ลดลงนะครับ หลังจากวางไข่แล้วนะครับ มื้อหลังที่ไปถ่ายบ่อที่เราจัดไว้เป็นลูกอ๊อดลูก นั่นกำลังเป็นตัวน้อยก็มีนะครับ นี่คือการเลี้ยงกบน้ำน้อยนะครับ เลี้ยงกบน้ำน้อยสะดวกสบายนะครับบ่เปลืองพื้นที่ ถามกันมาใหม่ได้นะครับ ต้นผักหมเป็นดอก เป็นหมาก ต้นนี้บักพริกพันธุ์เขียวครับ กำลังเป็นหมากงามครับ นี่ก็ผักอีตู่